I don't think they running at my pace. Jordan 1s, gotta keep 'em laced. If she bad, I might have to get a taste. Whip go vroom, I'll set 'em on a chase. I don't.
แป๊บนึง ไม่ไหวแล้วหมดแรงโอ้ ร้อนมากเลย มีอะไรเย็นๆกินบ้างไหมเนี่ย
นี่เลยไอศครีม bittersweet
มีรสอะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยจ้ะวานิลาบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตแต่ตูนะชอบรสยาคู
โอ้ ขอชาติไทย
อ่ะ ได้ไอศครีมโฮมเมดที่ตั้งใจทำด้วยหัวใจส่งตรงความอร่อยถึงบ้านค่ะ เพียงช็อปใน Shopee ใส่โค้ด BITT23MN ได้รับส่วนลด 80 บาทค่ะสำหรับการสั่งซื้อ 1 กล่อง แล้วก็พิเศษกว่านั้นค่ะ เพียงใส่โค้ด BITT23MN2 สำหรับการสั่งซื้อ 2 กล่องนะคะ ได้รับส่วนลดถึง 200 บาท 1 กล่องเนี่ยมีทั้งหมด 12 ถ้วยค่ะ
อืม อืม
อื ม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูแอดมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกนะคะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมวันคริสต์มาสเมื่อวานที่พวกเราทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้รายงานหลังเกมนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ขอ sub ด้วยค่ะ
เรามาเริ่มที่คู่แรกนะครับ คู่สุดมันเลยนั่นคือ Milwaukee Bucks รับการมาเยือนของ Boston Celtics ในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่พวกเขาเนี่ยได้ตัวพญากวางยานิส อันเดโตคุมโปกลับมาลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งรวมถึงหลายต่อหลายคนในทีมเลยครับแต่พอเปิดเกมขึ้นมาครับต้องยอมรับเลยว่า 2J ของ Boston Celtics ไม่ว่าจะเป็นเจเรนบราวน์หรือว่าเจสันเททัมเนี่ยร้อนแรงเหลือเกินโดยเฉพาะเจเรนบราวน์กดไปถึง 14 จาก 25 แต้มที่ตัวเองทำได้นะครับในช่วงควอเตอร์แรกแล้วก็เจสันเททัมกดไปอีก 25 แต้มครับทั้งเกมก็เลยทำให้ส่วนมากแล้วเนี่ยเป็น Boston Celtics ที่นำห่างเลยนะครับบางช่วงเนี่ยนำห่างถึง 19 แต้มช่วงท้ายควอเตอร์ที่4เนี่ยผ่านไปครึ่งทางแล้วเนี่ยทีมของพวกเขายังนำห่างกว่า 13 แต้มนะครับเป็นแต้ม 2 หลักที่แบบโอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน Milwaukee Bucks ครับพญากวางของพวกเขาในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทำได้แค่ 7 แต้มเท่านั้นนะครับแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับพญากวางค่อยๆเดินเครื่องกดไปถึง 29 แต้มโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมครับร่วมกับจูฮอยเดย์แล้วก็คริสมิลตันทัพสำรองของพวกเขามีอย่างบ๊อบบี้พอร์ติสนะครับแล้วก็มาได้ลูกการยิง
ค่ะ
3 คะแนนทีเด็ดครับของเวสลีย์แมทธิวตามด้วยการบล็อกที่สำคัญเหลือเกินครับของยานิสอันเทโตกุมโปเนี่ยครับสุดท้ายทำให้ Milwaukee Bucks สามารถกลับมาเอาชนะได้เฉยเลยครับสร้างความสะใจให้กับแฟนๆในสนามเป็นความสุขเหลือเกินในวันคริสต์มาสชัยชนะเมื่อวานนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเพิ่มสถิติขึ้นไปอีกยามใดก็ตามที่
อืม
Big Three ของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นยานิสจูฮอยเดย์คริสมิลตันเนี่ยลงสนามทำการแข่งขันพร้อมกันในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขามีผลงานชนะนะครับ14 แพ้แค่
อือฮึ
2 เท่านั้นเองนี่คือความสุดยอดเหลือเกินของ Big Three ในการนำ Milwaukee Bucks ในฤดูกาลนี้ในเกมเมื่อวานครับถือว่าเป็นเกมเปิดตัวฤดูกาลของดอนเต้เดวิเชนโซ หลังจากที่กลับมาจากการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ จริงๆ ตัวของเขาเนี่ยจะกลับมานานแล้วนะครับ แต่ต้องเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลไปก่อน เพราะว่ามีผลตรวจไวรัสโควิด -19 เป็นบวกเนี่ยแหละครับ ก็เลยชะลอมานิดนึง เมื่อวานลงสนามจำนวนจำกัดนะครับ 15 นาทีเท่านั้นเอง ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับกว่าตัวของเขาเนี่ยจะค่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ Milwaukee Bucks เล่นเกมในวันคริสต์มาสของ NBA เนี่ยเป็นครั้งที่ 8 นะครับในเกมเมื่อวานเป็นครั้งที่ 8 สถิติของพวกเขาคือชนะ 5 แพ้ 3 และก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในอนาคตครับตราบใดที่พวกเขายังคงมียานิส อันเดโตคุมโปอยู่ในทีมแบบนี้เนี่ย Milwaukee Bucks ยังคงมีโอกาสเล่นเกมวันคริสต์มาสค่อนข้างแน่ เพราะว่าผลงานของทีมเนี่ยดีวันดีคืนแบบนี้เนี่ยแหละครับในส่วนของ Boston Celtics ครับในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยยังคงเป็นปัญหาของพวกเขา โดยเฉพาะผู้นำทีม 2 คนครับเจสันเททัมแล้วก็เจเลนบราวน์ทั้ง 2 คนนี้เนี่ยจะต้องเฉียบคมมากกว่านี้ พลาดหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับในช่วงท้ายเกม ที่น่าสนใจนิดนึงนะครับของ Boston Celtics ในเกมเมื่อวานนั่นคือในช่วงท้ายควอเตอร์แรกครับจังหวะที่เจสันเททัมเนี่ยพยายามขึ้นไป rebound นะครับและศอกเนี่ยบังเอิญไปกระแทกปากครับของเจเรนบราวน์ก็เลยทำให้ฟันของเจเรนบราวน์เนี่ยบิ่นเลยนะครับโอ้โหรุนแรงเหลือเกิน หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเจสันเททัมเนี่ยเขาก็ได้มาทวิตตอบนะครับเพราะว่าตัวของเจเรนบราวน์ครับมาทวิตครับบอกว่าโอ้โหโดนศอกข้างเดียวกันเนี่ยฟันบิ่นไปเลย เจสันเททัมเขาก็บอกนะครับเขาบอกว่าเขาขออภัยเป็นความผิดพลาดของเขาเอง เดี๋ยวเขาจัดการให้สำหรับฟันซี่นี้นะครับของเจเรนบราวน์นี่คือสาเหตุนะครับว่าทำไมนักกีฬาหลายต่อหลายคนเนี่ยถึงต้องใส่ฟันยางทำการแข่งขัน เพราะว่าการกระแทกแต่ละครั้งครับใน NBA เนี่ยมันเป็นเกมที่หนักเหลือเกิน ในส่วนของ Boston Celtics นะครับในภาพรวมเกมแข่งขันวันคริสต์มาสเนี่ยทีมของพวกเขาชนะ 15 นะครับแพ้ 20 ในอนาคตก็ยังคงมีโอกาสแน่นอนครับเพราะว่าเป็นทีมที่อยู่ในตลาดใหญ่หลายต่อหลายคนให้ความสนใจ และทีมของพวกเขาก็ยังคงมีผู้เล่นชั้นยอดหลายต่อหลายคนเลยครับ
เราไปต่อกันที่ utah Jazz รับการมาเยือนของ Dallas Mavericks ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าไม่ได้เป็นเกมวันคริสต์มาสที่แฟนๆของ Mavs เนี่ยต้องการเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยขาดผู้เล่นตัวหลักเพียบเลยนะคะ จากอาการบาดเจ็บแล้วก็เข้าสู่โควิดโปรโตคอลแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้คริสตัปปอร์ซิงกิสกลับมาลงสนามทำการแข่งขันเกมเมื่อวานเนี่ยเจอกับทีมที่ร้อนแรงในขณะนี้เลยค่ะ อย่าง Utah Jazz ที่ผู้เล่นตัวหลักและก็ทัพสำรองในครบถ้วนไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหรือว่าเข้าสู่โควิดโปรโตคอลเลยค่ะ
อืม
เปิดเกมมานะคะเป็น Dallas Mavericks ค่ะที่ออกตัวได้ดีกว่านำโดยคริสตัปปอร์ซิงกิสแล้วก็เจเรนบรันสันแต่พอเล่นไปเล่นมาค่ะก็ไม่สามารถต้านทานความครบถ้วนแล้วก็ร้อนแรงของ Utah Jazz ไหว เข้าสู่ควอเตอร์ที่ 4 เนี่ยเป็น Utah Jazz ที่สามารถครองเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จ โดยโดโนแวนมิเชล ไมค์คอลลี่ แล้วก็โบยาน โบกดานโวิชช่วยกันทำแต้มนอกในสลับกันไปมา และก็เป็น Utah Jazz ที่สามารถเอาชนะไปได้ตามคาดแต่ก็ยากแล้วก็ลำบากกว่าที่คิดค่ะ เกมเมื่อวานเนี่ยถือเป็นเกมวันคริสต์มาสครั้งที่ 8 ของ Utah Jazz นะคะสถิติเนี่ยก็คือชนะ 6 แพ้ 2 ค่ะ ในขณะที่ Dallas Mavericks เกมเมื่อวานเนี่ยเป็นเกมวันคริสต์มาสครั้งที่ 5 ของพวกเขาสถิติก็คือชนะ 2 แพ้ 3 ค่ะ
เราไปปิดท้ายกับทีมที่แข่งในเกมวันคริสต์มาสมากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA นั่นคือ new york knicks รับการมาเยือนของ Atlanta Hawks และก็เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการเกมวันคริสต์มาสแบบนี้เพราะว่าทีมขาดตัวหลักเยอะเลยครับโดยเฉพาะพญาเหยี่ยวของพวกเขาอย่างเทรยังมันก็เป็นไปตามคาดครับ new york knicks เนี่ยเหนือกว่าตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเนี่ยนะครับโอ้โหนำแบบม้วนเดียวจบเลยพวกเขาได้เกมที่ร้อนแรงของจูเลียสแรนดอลเมื่อวานกด3คะแนนไปถึง6ลูกบางช่วงเนี่ยนำห่างถึง21แต้มก็เล่นสบายๆไปเรื่อยๆครับที่ยังคงประทับใจแฟนๆนะครับแม้ว่าเมื่อวาน field goal จะไม่ค่อยดีก็ตามนั่นคือเคมบาวอลเกอร์เขาสามารถทำ triple double ได้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย new york knicks ชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นอะไรเลยครับในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องชื่นชมผลงานของเคมบาวอลเกอร์นะครับอย่างที่บอกแม้ว่า field goal ในภาพรวมจะไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดพูดถึงเกมวันคริสต์มาสเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของเคมบาวอลเกอร์เองเนี่ยเขาก็ไม่กล้าคิดครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยหลุด rotation ไปแล้วนะครับไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันแบบ9เกม10เกมติดเลยเพราะว่าตัวของโค้ชทอมทิบโดเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะเบรกตัวของเคมบาวอลเกอร์ไปหลังจากที่เขาได้มีโอกาสกลับลงสนามทำการแข่งขันครับเพื่อนๆลองดูผลงานของเขาครับมีการกดระดับ40แต้มและในเกมเมื่อวานยังสามารถทำ
ค่ะ อือฮึ
triple double ได้ก็เลยทำให้เกมเมื่อวานครับเป็น triple double แรกนะครับของตัวเคมบาวอลเกอร์เองตั้งแต่ปี 2014 เรียกว่านานมากๆแล้วนะครับกว่าที่เจ้าตัวจะสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอครับการทำ triple double เมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับในประวัติศาสตร์ของ
อือฮึ
New York Knicks ในเกมวันคริสต์มาสไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนครับจนกระทั่งเคมบาวอลเกอร์เมื่อวานมันก็ยิ่งทำให้ NBA เนี่ยมีหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ๆขึ้นเยอะเลยครับในเกมเมื่อวานถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่คริสต์มาสเดียวแบบนี้เนี่ยมีนักกีฬาถึง3คนสามารถทำ
อือฮึ
triple double ได้เมื่อวานมีเคมบาวอลเกอร์แล้วนะครับมีเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็มีรัสเซลเวสต์บรูกตัวของเคมบาวอลเกอร์เองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่7นะครับที่สามารถทำได้แล้วก็มาเป็นเจมส์ฮาร์เดนเป็นคนที่8ที่สามารถทำ
ค่ะ
triple double ได้ในวันคริสต์มาสก่อนหน้านี้6คนมีใครกันบ้างครับที่สามารถทำได้คนแรกคือออสการ์โรเบิร์ตสันนะครับมีจอห์นฮาวิเชกบิลลี่คันนิงแฮมเลบรอนเจมส์รัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็เดรมอนกรีนก่อนที่จะมาเป็นเคมบาวอลเกอร์กับเจมส์ฮาร์เดนเมื่อวานนี้เนี่ยแหละครับตอนนี้เรา2คนเนี่ยก็รายงานเกมวันคริสต์มาสครบถ้วนทุกเกมแล้วครับอยากจะเพิ่มเติมเกร็ดวันคริสต์มาสของ
ค่ะ
NBA สักนิดหนึ่งก่อนหน้านี้เราบอกแล้วนะครับว่า New York Knicks เนี่ยคือทีมที่ลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันคริสต์มาสมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA นั่นคือ54 ครั้งครับโอ้โหเยอะเหลือเกินหลายต่อหลายคนถามว่าทำไมถึงต้องเป็น New York Knicks เพราะ New York Knicks ผลงานไม่ค่อยดีเลยในช่วงหลังๆแต่ก็ยังคงได้ลงทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสนั่นเป็นเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยอยู่ในทีมตลาดใหญ่ครับโอ้โหคนเนี่ยให้ความสนใจเหลือเกินเฉพาะในพื้นที่ของพวกเขาเนี่ยก็กว่า10ล้านคนแล้วนะครับไปต่อกันที่ทีมที่ชนะมากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของเกมวันคริสต์มาสของ
อือฮึ อือฮึ
NBA นั่นคือ LA Lakers ครับ24 ครั้งถ้าเกิดเมื่อวานชนะได้เนี่ยก็เป็นครั้งที่25 แล้วนะครับเสียดายสู้ไม่ไหวจริงๆและสุดท้ายครับพูดถึงทีมที่ลงสนามทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสมากที่สุดชนะมากที่สุดแล้วเนี่ยเราไปดูทีมที่ยังไม่มีโอกาสแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับที่จะลงสนามทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสนั่นคือชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับไม่ว่าจะเป็นชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตตั้งแต่ก่อตั้งมาเลยจะเป็นชาร์ลอตต์บ๊อบแคทหรือจะมาเป็นชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตในปัจจุบันก็ตามเขายังไม่มีโอกาสสักครั้งหนึ่งเลยนะครับถือว่าน่าเสียดายเหลือเกิน
อืม อืม
แล้วก็หวังเหลือเกินนะครับว่าในอนาคตลาเมโลบอลเนี่ยจะสร้างผลงานให้กับชาร์ลอตฮอร์เน็ตทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยเป็นที่จับตาเป็นที่สนใจและสุดท้าย
ใช่ค่ะ
NBA เนี่ยก็เลือกชาร์ลอตฮอร์เน็ตสักครั้งหนึ่งมาลงสนามทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสครับ
เราไปต่อที่ความเซ็งของแฟนๆ LA Clippers ล่าสุดเนี่ยทางทีมได้แจ้งมาว่าพอจอร์จเอ็นข้อศอกขวาฉีกนะคะต้องพักอย่างน้อย 3 สัปดาห์แล้วค่อยประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งยังดีนะคะเนี่ยที่ไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดเพราะว่าถ้าหากว่าต้องผ่าตัดเนี่ยคงต้องพักนานกว่านี้แน่นอนเขามีอาการเจ็บๆบริเวณข้อศอกขวานะคะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเบรกค่ะไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันกว่า 5 เกมกลับมาลงสนามทำการแข่งขันใน 2 เกมนะคะในเกมที่เจอกับ San Antonio Spurs แล้วก็ Sacramento Kings แต่แล้วก็ยังคงมีอาการเจ็บๆอยู่ทางทีมเนี่ยก็เลยตรวจสอบละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบอาการนี่แหละค่ะไปไปมาๆเนี่ยในฝั่งตะวันตกถ้าไม่นับ 3 อันดับแรกนะคะนั่นก็คือ Golden State Warriors Phoenix Suns แล้วก็ Utah Jazz ค่ะทีมที่เหลืออยู่เนี่ยโอ้โหสถิติสูสีมากเลยนะคะก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะ
จริงครับ
LA Clippers
พอพูดถึงความเซ็งนะครับไปต่อกันที่ LA Lakers ครับเมื่อวานเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยยังคงเซ็งกับผลงานของทีม
อือฮึ
LA Lakers กันอยู่ ล่าสุดครับทางทีมประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเขาไม่ต่อสัญญา 10 วันฉบับที่ 2นะครับให้กับไอเซโทมัสก็เลยทำให้ตอนนี้ไอเซโทมัสเนี่ยกลับไปเป็น
ค่ะ
free agent อีกครั้งหนึ่ง เรายังไม่รู้นะครับว่าจะมีทีมไหนใน NBA เนี่ยให้ความสนใจเอาตัวไอเซโทมัสไปร่วมทีม หรือว่าตัวของเขาจะกลับเข้าไปเล่นใน G League เพื่อมองหาโอกาสครั้งต่อไปนะครับอาจจะเป็นสัญญา two way ก็เป็นไปได้พอพูดถึงสัญญา 10 วันครับหลายต่อหลายคนอาจจะสงสัยสัญญา 10 วันใน NBA นี้นะครับแต่ละทีมเนี่ยสามารถเซ็นสัญญา 10 วันกับนักกีฬาคนเดิมได้เนี่ยแค่ 2 ครั้ง หลังจากครั้งที่ 2 เป็นต้นไปปุ๊บเนี่ยจะต้องเซ็นสัญญาแบบปกติแล้วนะครับจะเป็นสัญญาขั้นต่ำหรือว่าสัญญาอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่สามารถเซ็นสัญญา 10 วันต่อไปได้แล้วละครับถ้าเกิดต้องการเก็บนักกีฬาคนดังกล่าวเอาไว้ ทีนี้หลายต่อหลายคนอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาครับว่าสัญญา 10 วันเนี่ยกับสัญญา Exhibit 10 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง สัญญา Exhibit 10 เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสัญญาที่ด้อยกว่าสัญญา 10 วันนะครับสัญญา Exhibit 10 เนี่ยมันเป็นสัญญาที่ไม่ได้การันตีอะไรเลยครับทีมเนี่ยสามารถปล่อยตัวนักกีฬาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับคล้ายๆกับ Training Camp Deal อะไรแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้รับสวัสดิการใดๆจากทีมนะครับแต่ข้อดีของสัญญา
อือฮึ
Exhibit 10 เนี่ยมีอยู่นิดนึงครับนั่นก็คือตัวของนักกีฬาดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับสัญญาของตัวเขาเองนะครับจาก Exhibit 10 เนี่ยเป็น two way contract two way contract เนี่ยสามารถเล่นใน G League ก็ได้ ทีมใน NBA สามารถดึงตัวเข้ามาเล่นหลายต่อหลายคนเคยใช้สัญญาแบบนี้
อือฮึ
แล้วก็มีโอกาสอยู่ใน NBA ยาวๆครับยกตัวอย่างอย่าง Fred VanVleet ผ่านมาหมดแล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Exhibit 10 two way contract ก่อนที่จะมาได้รับสัญญามหาศาลจนถึงปัจจุบันตอนนี้ครับ
และนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้นะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ